เข้ามาเลยมุกเต้นเข้ามาเลย เสื้อยืดนะคะป้ายจรวดชมพู ป้ายนี้ไม่พูดมาก มากความ ไม่พูดมากความค่ะป้ายนี้ดูสีเอาเองจริงๆควรจะขายที่ 3,500 ด้วยนะงานลดขนาดนี้แต่ไม่ขายค่ะขอขาย 2,900 พอจ้ะ อยากให้นะคะรีบช่วงนี้ร้อนเงิน มาเยอะไหมไม่เยอะนะคะน้องพลอยจ๋าไม่เยอะนะคะ โอ้ยดูความใหม่เด้อดูเอาเองเด้อมากี่รอบบางรอบไม่ได้รีวิวเลยนะคะเพราะว่าหมดเลยนะ บางรอบไม่ต้องรีวิวค่ะมาปุ๊บหมดปั๊บทันทีจ้า 2,900 เท่านั้นจ้า
งานสะอาดเหมือนเดิม
วันนั้นรีวิววันเดียวหมด วันนั้นมา10 กว่าลูกรีวิววันเดียวหมดนะคะ
10อะไรอะ
กี่ลูกวะ
19เหรอ
หมดอะวันเดียวหมด มันเป็นผ้าบางนะคะผ้าบาง มันไม่ได้เขียนเบอร์แต่แค่คิดว่าเบอร์1เพราะว่าสวยงานสวยแล้วลูกค้าติดเยอะนะคะสวัสดี70กว่าคนนะคะเนี่ยเลยมันติดแบบอย่างเงี้ยแขนแบบเขาเรียกอะไรแขนต่อเหรอ แล้วแต่กระสอบด้วยนะคะใครรับรีวิวใครส่งฟรีด้วยสวัสดี80กว่าท่านนะคะตอนนี้รีวิวเสื้อยืดแขนยาวป้ายจรวดชมพูนะคะ งานโอเคงานสวยผ้าบางซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนค่ะพี่
แล้วมี ดิกกี้มาด้วยสีแบบ
เอาแซ่สวัสดี90กว่าท่านนะคะ สีไม่ต้องพูดเยอะค่ะ ค่าส่งประมาณ200ค่ะใครจะสั่งรีบสั่งมีกี่ลูกวะ เมื่อเช้ามีกี่ลูกอะไร10เท่าไหร่ใต้นี้12ลูกมาเร็วๆ
เฉพาะเมื่อเช้าใช่ไหม
รวมทั้งหมดเมื่อกี้แล้วนะได้เท่าไหร่10เท่าไหร่
มัน20อ่ะ
ไม่เกิน20อ่ะใครอยากได้รีบเลยพี่ปานิดาสวัสดีค่ะอุ๊ยเลขสวยจังเลยสวัสดี99คนสวัสดี100คนค่ะ ป้ายนี้นะบอกเลยพี่สีสดพี่สตางค์สวัสดีค่ะของพี่สตางค์น้องเตรียมให้เรานะหนึ่งอะไรที่ไหนล่ะ10ลูก <laughs> บอกเลยผ้าบางคละไซส์สวัสดี100กว่าท่านแล้วนะคะทุกคนวันนี้ว่างกันใช่ไหม มีมัดย้อมด้วย 2 ตัวแล้ว
โปโล
เนี่ยแขนแบบนี้2 ตัวแล้วผ้าใหม่มากอะพี่ๆดูกัน บอกเลยใครซื้อนะติดใจแน่นอนสเวตเตอร์คอกลมเดี๋ยวรอป้ายซิมบ้าเหมือนกัน รอเลยอุ๊ยสวยมากตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไร
กัปตันไหมเหรอ
กัปตันสเวตเตอร์นะคะคลิปต่อไปเลยกระสอบนี้เหรอคะอุ๊ยคนรอสเวตเตอร์เต็มเลย 2,900 บาทค่ะคุณพี่มีไม่เกิน20 ลูกนะคะเพิ่งลงใหม่เมื่อเช้านะใครรีบได้รีบนะคะ งานไหนสวยก็บอกสวยอะไม่ชอบหลอกขายนะคะรำคาญนะ
ใส่ทำงานใส่อะไรได้ XS
สวยมากสวยน้อยก็แล้วแต่กระสอบอีกทีนะคะคุณพี่กระสอบละ 2,900 ใครจะสั่งมาเลยมีไม่เกินพี่โอเคพี่ปัตตมาชัยโมนะคะน่าจะเป็นลูกค้าประจำแค่นะคะจำได้อ้าวพี่จันได้เป็นกระสอบใหม่นะคะ โอเคสวัสดีโหยชอบใช่ไหม ลูกค้าเก่าเราใช่ปะ
อืม
นี่อ๋อ ใช่ไหมเนี่ย
ไป
พี่เนี่ย พี่ปัทมาเนี่ยลูกค้าเก่าใช่ปะ
อืม
กระสอบละ 2,900 พี่อาทิตย์บอกรับมาแล้วสวยถูกใจมากครับเห็นป้าพี่อาทิตย์เป็นแฟนตัวยงแคร์ด้วยบอกแล้วเราไม่มีหน้าม้านะคะมีแต่ลูกค้าประจำทั้งนั้นจ้ะ อ้าว โอ้ดูคนดูเยอะนึกว่าอะไรมาดูเสื้อฮาร์เลย์อีเวนต์
<laughs>
โอ้นึกว่าอะไร ใช่พี่100 กว่าคน เสื้อยืดแขนสั้นก็สวยจ้าป้ายนี้
โอ้ยสวย
อ๋อ สวยทุกอย่างจ้างานนี้ งาน
ตัวนี้เป็นมัดย้อมสวย
มัดย้อมสีบางๆกดข้ามโฆษณาพี่ เอ๊ะ สีสด งานดีสีสดใครรีบได้รีบเฮ้ยทำไมเลขสวยจังเลยอะ99 100 99 100ตลอดเลย โอ้ ดูแขนดิ อุ้ย
เปลี่ยน
แชมเปี้ยนไม่ได้ดูเลยค่ะคุณค่ะมีแชมเปี้ยนด้วย 2,900 บาทค่ะ ซิมบ้าเหรอคะ ซิมบ้าก็มีนะเสื้อยืดป้ายนี้ก็มีนะคะเวทปอยขายาวมีค่ะพี่ราคาโปร 2,900 นะกระสอบเบอร์1ทักแชทได้เลย กระสอบละ 2,900 นะเสื้อยืดนะคะป้ายซิมบ้าก็ราคาเดียวกันนะคะพี่ใครให้ราคาเดียวกันเลย งานดีเอาไปขายได้พี่
ลายทหาร
ทหารบอกโอ้ยเนี่ยมันเป็นแขนอย่างนี้นะน่าจะทำราคาได้นะคะแค่ว่า ขายง่ายนะอันนี้กระสอบหนึ่งเหรอคะ45กิโลค่ะประมาณ180ถึง200เนาะแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เยอะกว่ากันนะคะ บางตัวถ้ามันมีเปื้อนนิดหน่อยพี่ๆเอาไปซักทำความสะอาดเอานะคะแต่คือต้นทุนถูกอยู่แล้วอะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะพี่นะ เนี่ยมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลย คละไซส์เลยก็ว่าได้นะพี่ๆนี่อะไรเนี่ย ดู สวยเลยนี่ แบบมีฮูดก็มาคุณพี่ นี่ ดูความลายของเขาบางตัวก็มีลายบางตัวก็ไม่มีลายไปแยกทำราคาได้นะคะ
โปโล
กระสอบหนึ่ง45โลอ่ะตัวนี้ก็โปโล กระสอบหนึ่ง45โลนะคะจะอยู่ประมาณ180ถึง200ตัวแล้วแต่กระสอบนั้นที่แบบ ผ้าน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่เยอะนะคะ นี่ งานดีสีสดอ่ะป้ายนี้ขายดีนะคะ โอ้ยลายพรางก็มีคุณพี่
งานสะอาดก็แบบว่าโอ๊ยมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ
ใช่ อันนี้พูดเลยไม่ต้องพูดเรื่องหัวนะคะ งานสะอาดมีชัยไปกว่าครึ่งอันนี้เรื่องจริง เราขายได้แบบ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบเอ้ยตัวเปื้อนตัวเสียเยอะแต่ว่ามันมีทุกกระสอบอยู่แล้วนะคะต้องบอกก่อนเลยนะต้องไปคัดไปแยกไปทำราคากันเอาเนาะ ดูรีวิวหลายๆที่เขาจะไม่มีคนมานั่งบอกเรื่องตัวเปื้อนตัวเสียนะคะ แต่คือของที่โกดังเราอ่ะมันเป็นแบบว่าผ้าบางไงพี่ ผ้าบางมันก็เลยขายง่ายนะขายได้ตลอดทั้งปีเลยมันใส่แบบใส่หน้าร้อนก็ใส่ได้กันแดดอะไรอย่างเงี้ยพี่มันไม่ใช่ผ้าหนาเป็นแบบเสื้อยืดนะคะ เนี่ยดูตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้แบบสวยเลยอะ เห็นไหม เนี่ยแขนแบบนี้ก็หลายตัวแล้วนะใครเห็นนะ บางตัวก็แบบป้ายห้อยอยู่เลยดูดิ เนี่ยแขนต่ออีกแล้วแขนต่อแบบนี้น่าจะไปแยกทำราคาได้นะคะ ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะมีไม่เยอะนะคะ ค่ะปะ
พี่เมาส์
โอ๊ยใครสนใจสั่งรีบสั่งเลยนะพี่มีไม่เยอะนะคะแล้วจะหาว่าไม่บอกไม่แนะนำของดีๆเลยอะไรอย่างงี้นะ ใครดูอะไร ซิมบ้าดูสเวตเตอร์ป่ะ อ๋ออยู่ ว้ายดูดิ เวลาเรารีวิวนะพี่เราให้ดูทุกตัวนะคะพี่ๆตัดสินใจเอาเลยว่าแบบเฮ้ยชอบไหมงานนี้ตรงสเปคกับที่ขายไหมอะไรอย่างนี้นะคะพี่ๆนะ ซื้อที่ไหนสบายใจซื้อตรงนั้นค่ะพี่ถ้าซื้อแล้วสบายใจมันจะขายง่ายขายคล่องนะคะ ซื้อกับคนแบบน่ารักน่ารักแบบเรานะคะพี่ก็แบบขายง่ายขายคล่องจ้า เกี่ยวไหม เนี่ยดูกันเลยงานดี
งานสีสดสะอาด
ลูกค้ารอสเวตเตอร์เยอะ งานดีสีสดติดใจแบบ ทุกคนยิ่งไปซิมบ้าแค่ไม่ได้รีวิวเลยลูกค้าก็แบบ ออกทุกรอบเลยเนาะ
ขามาหน้าร้านก็ยก
ยกกันแบบพึ่มพำเลยอะ มีทุกไซส์เลยนะพี่ๆนะโอ้ย เมื่อวานแคร์ก็ใส่นะเสื้อยืดแขนยาวแบบเนี้ย จริงๆใส่แบบเราไม่ร้อนนะคะใส่ได้ทั้งวันแบบกันแดดอะไรอย่างเงี้ย
กลับด้านมา
นี่แขนต่ออีกแล้ว ถ้าบางตัวแบบเนี้ยเห็นป้าพี่สกินเยอะๆอ่ะไปแยกทำราคาได้นะคะ หรือใครแบบเอาไปขายกองตามตลาดนะเดี๋ยวพี่เทไปเลยก็ได้59 2ตัว100นะคะต้นทุนมันไม่กี่บาทเอง พี่ดูเอาเลยเนี่ยเห็นปะงานแบบค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ
ปลา
โอ้โหมีได้นะ จอเดียจอเดียเห็นปะมีจอเดียด้วยกระสอบนี้
คนซื้อใส่ทำงานกันเยอะนะ ขับวินเอยอะไรเอยอ่ะแบบ ใส่ไม่ร้อน
ใส่ตัวเดียวก็ได้เลยอ่ะพี่แบบใส่คลุมแค่ตัวเดียวนะคะได้เลยสวยพี่งานสวยพี่ยิ้มจ้ารับรีวิวไม่ทันแล้วคุณพี่เขารับไปแล้วนะคะ
เอากระสอบใหม่ไป
กระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
มีเยอะ
คุณพี่กุ๊กกุ๊ก
20 ลูก
คุณพี่กุ๊กกุ๊กสั่งได้ค่ะประมาณ180 ถึง 200ตัวนะคะคุณพี่ดาซ่าสั่งได้เลยค่ะคุณพี่ไก่บิวสั่งได้เลยค่ะ โอ้ดูลายดูลายจ้ะ เป็นไง บอกเลยนะคะป้ายนี้ เสื้อยืดแขนยาวป้ายจรวดชมพูนะคะเสื้อยืดแขนสั้นมีค่ะสั่งได้เลยค่ะ
มีประมาณ 18 ลูก
ใคร 18ลูกเหรอ18ลูกนะคะเสื้อยืดแขนยาวใครอยากสั่งรีบสั่งเลยแต่ป้ายซิมบ้าก็มีอยู่นะคะงานบางงานใครบอกไม่ต้องรอรีวิวพี่ซื้อกันได้เลยนะถ้าบอกไม่ต้องรอก็คือซื้อได้เลยคือเรารู้อยู่แล้วนะคะโอเคสนใจสั่งได้เลยค่ะพี่ 2,900 บาทงานสวยค่ะได้พี่ยิ้มสยามรับกระสอบใหม่ได้เลยค่ะใครรับกระสอบใหม่ทัก inbox เลยนะคะ 2,900 บาทค่ะ